สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่สามสิบแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูนะครับนำสิ่งดีๆนำโชคมาให้ทุกๆท่านนะครับนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะ อืมข้างหลังอาจารย์นะมีแต่ดอกซากุระเต็มไปหมดเลย อืม สวยงามมากอืม เป็นสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นเนาะอืมของเราก็ต้นอะไรเป็นสัญลักษณ์ของประเทศเรา มีหลายต้น จะมีให้ชมวันละสองคลิปสองรอบนะครับ หุ้นนิเคอิเช้ากับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้านี้ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจอย่างเดียวนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ วันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับแทนคำขอบคุณนะครับหุ้นนิเคอิเช้านะครับ เด่นเจ็ด แปด เก้านะครับเน้นที่เจ็ดกับแปดนะครับวิ่งรูดเจ็ดกับแปดนะเลขสูงนะวินก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์อ่าประมาณนี้นะครับ ส่วนเจาะก็สอง เจ็ด เจ็ด สอง สาม เจ็ด เจ็ด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก เจ็ด เจ็ด หก สอง แปด แปด สอง สาม แปด แปด สาม สี่ แปด แปด สี่ ห้า แปด แปด ห้า หก แปด แปด หก ขออภัยครับ เป็นหวัด ไอขออภัย จดไปทุกตัวนะครับจดไปทุกตัวนะ ตัวรองก็คือเก้านะเก้า ใครตัวรองก็จัดไปนะครับ ครับ ตามนี้เอายังไม่ได้ทำอันนี้ให้อ่า ตามนี้นะครับตามนี้ ตามนี้เลย เด่นนี่คือเจ็ดแปดเก้าเลขสูง วิ่งลูดก็ตรงนี้อืม อืมชอบนะ ถ้าไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ อันนี้คู่ เจาะนะคู่เจาะนะครับ ตัวรองนะครับลอง ถ้าเก้ามาก็เก้า เก้าสองก็สามเก้าสี่นะประมาณนี้นะครับ อ่าสเต็ปไหนบ้างที่ชอบมาสเต็ปนี้วิ่งลูดชอบไหม ชุดวินชอบไหม เจาะชอบไหม ตัวรองชอบไหมอ่าครับตามนี้นะครับ พบกันใหม่หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าก็ตามนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรีดกันนะครับเด้งเด้งนะครับมาบนมาล่างเลยนะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับสวัสดีครับ